วันนี้แอดมินจะมาแนะนำวิธีการพิมพ์เอกสารข้อมูลเครื่องสำหรับเครื่องพิมพ์สี PANTUM รุ่น ซี เอ็ม สองพันหนึ่ง เอ ดี ดับเบิลยู มาฝากกันค่ะ หากคุณต้องการดูข้อมูลของเครื่องพิมพ์ สามารถพิมพ์เอกสารเพื่อดูข้อมูลต่างๆได้ดังนี้ ขั้นตอนแรกก็ให้เราเลือกเมนู Info Report เลือก Print a Report เลือก Print Info Page เครื่องก็จะพิมพ์หน้าข้อมูลออกมาแบบนี้เลยค่ะ สำหรับการแสดงข้อมูลต่างๆของเครื่อง ด้านบนจะเป็นข้อมูลของเครื่องพิมพ์ ตั้งค่าการพิมพ์ ข้อมูลการพิมพ์ ข้อมูลของถาดกระดาษ ข้อมูลของระบบ ข้อมูลปริมาณของหมึกพิมพ์ เพียงเท่านี้คุณก็สามารถสั่งพิมพ์หน้าข้อมูลได้อย่างง่ายดายแล้ว ง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ ฉลาดเลือกเลือกแพนทั่มแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ